วันนี้เราเริ่มต้นกันที่การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็มีมติในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ 1.5 ตามเดิมนะครับพร้อมกับเตรียมที่จะปรับตัวเลข จีดีพี ของไทยใหม่ในช่วงปลายเดือนมีนาคมครับ โดยเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับคุณจตุรงค์ จันทรังนะครับก็เปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมกนง.มีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ 1.5 โดยประเมินว่าเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้ดีกว่าที่ประเมินไว้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นจากการส่งออกที่ฟื้นตัวชัดเจนภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวดีกว่าที่คาดการใช้จ่ายภาครัฐที่เป็นแรงหนุนส่วนการบริโภคและการลงทุนเอกชนนะครับก็ฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทั้งนี้ปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับก็คือผลของนโยบายเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐ ปัญหาเสถียรภาพการเงินของจีนแล้วก็พัฒนาการทางการเมืองและปัญหาการเงินในยุโรปนะครับซึ่งอาจจะไม่ส่งผลดีต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ คุณจตุรงค์นะครับยังบอกว่ากนง.ได้สั่งให้จัดทำแผนการวิเคราะห์ผลกระทบจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐในสถานการณ์ต่างๆว่าจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยอย่างไรนะครับทั้งด้านบวกอย่างเช่นแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการลดภาษีนิติบุคคลราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นและก็คาดการณ์เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นรวมถึงด้านลบนะครับอย่างเช่นการกีดกันทางการค้าซึ่งแผนดังกล่าวนะครับกนง.จะนำมาใช้ในการประเมินตัวเลขการขยายตัวเศรษฐกิจหรือว่า จีดีพี ทั้งปีนี้นะครับแล้วก็ปี 2561 ในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับ